มีแต่คนอยากได้
ตอนนี้ช่างซ่อนกำลังกินข้าวนะครับนะนี่ลุงศรี แต่มี นี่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 มาเบิ่งอยากกินน้ำผู้ กินยังได้แหน่เหนียว
เนื้อ ขาอยู่
ฮะ
เนื้อ
กินแต่เนื้อแมันบ่
เนื้อกับข้าว
ดูดูอ้อนอ้อนอ้อนครับเกาะขาไว้เลยครับนี่
ใครเข้า
เนื้อเนื้อแห้ง
นี่โอ้ยฟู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 
อืม
ดูนะครับช่วงนี้เขาสบายเนื้อสบายตัวไม่ ขา หายแล้วบ่
มันหายแล้วมันถึงไก่นะแต่เก่ามันไก่ขา
อืม ดูหางเขานะครับ
มันยากไก่
นี่นี่ลักษณะของ
ฟางไก่
หมาที่
ค่อยเว้านะ มันอ้วนตอนนี้มันหลับน้ำหนักกูได้ค่อยเว้า
แม้น มันจะหางมันจะแกว่ง
อืม
หางจะไม่ตกหน้าจะไม่ต่ำนะครับ อยากกินอยากกินอ้อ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 น
มันยากมันก็ต้อยไปนำ โคนตีนไก่ฮ่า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  อืมตกตื่นแบบนี้